เรากำลังจ่ายค่าโฆษณา Google Ads ต่อหนึ่งคลิกแพงเกินไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราจ่ายแพงเกินไปเนี่ยนะครับ ปัญหาก็จะทำให้เราเนี่ยได้กำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ได้ยอดขายน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ คลิปนี้ผมเลยมีกรณีศึกษาประเด็นปัญหาแล้วก็ทางออกมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เผื่อจะได้ไปปรับใช้ของตัวเองเพื่อให้กำไรยอดขายแล้วก็ค่า ad มันลดลงได้นะครับ ยอดขายกำไรดีขึ้นนะ ส่วนค่า ad ลดลงนะครับ อ่าโอเค ก็ถามว่าประเด็นที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยมันก็เกิดจากเเวลาที่ผมสอนในคลาส Google บวก YouTube Ads บวก ChatGPT Expert ที่ผมสอนทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีลูกศิษย์มาเรียนเรื่อยๆนะ ทีนี้ก็จะมีการส่งการบ้านในวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเจอประเด็นนี้บ่อยๆนะ รวมไปถึงจริงๆแล้วอ่ะบางคนก็มีปัญหาเนี่ยตั้งแต่ก่อนมาเรียนด้วย แล้วก็มาปรึกษานะครับ ปัญหาที่ว่าเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจ่ายค่าคลิกแพงเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาควรจะจ่ายค่าคลิกแค่ห้าบาท แต่เขาก็ไปจ่ายแพงถึงยี่สิบบาทนะครับ คือไปจ่ายแพงกว่าที่จ่ายได้ แล้วก็ยังติดหน้าแรกอยู่อันดับต้นๆใน Google Ads เนี่ยอาจจะบางทีเนี่ย สามถึงสี่ เท่าเลย หรือว่าสองเท่าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาก็คือก็จะได้ยอดขายกำไรน้อยลงนั่นเอง ก็คือเหมือนจ่าย overprice เกินไปจ่ายแพงเกินไปนั่นเองนะครับ ไอ้ประเด็นเนี้ยผมอยากให้เราอะลองเปรียบเทียบนะครับ เหมือนเราอะจ้างพนักงานขายมาเป็นลูกน้องนะจ้างเซลแมนมา แล้วเราก็ให้เขาอะไปหาลูกค้าใช่ปะก็อารมณ์เหมือนเหมือนเราจ้าง Google Ads เป็นลูกน้องเนี่ยแล้วก็ยิง ad ให้เขาหาลูกค้าให้เขาเหมือนพนักงานขายนะครับ ทีนี้ลองนึกดูว่าสมมติพนักงานขายเราอะมีคนที่เก่งมากเลยนะกับมีคนที่ไม่เก่ง คนที่ไม่เก่งเนี่ย สมมติเขาเจอลูกค้าร้อยคนเขาปิดลูกค้าได้หนึ่งคน เจอร้อยปิดได้หนึ่งนะครับก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนเก่งเนี่ยเจอลูกค้าร้อยคนเขาปิดได้สามคน ก็คือเจอร้อยปิดได้สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะคนหนึ่งปิดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนหนึ่งปิดได้ สามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเจอลูกค้าเท่ากันอ่ะปิดได้เยอะกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึง สามเท่าตัวเลยถูกไหมหนึ่งแล้วก็เป็นสองเป็นสามเนี่ยก็คือประมาณสามเท่าตัวนะครับเอ่อทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยไอ้พนักงานขายที่ทำลูกค้าให้เราปิดการขายเก่งเนี่ยมันต้องทำให้เรารวยกว่าแน่นอนเลยใช่ป่ะมันต้องทำกำไรดีกว่าแน่นอนนะครับแต่คุณลองนึกดูว่าสมมุติว่าพนักงานขายที่เก่งคนนี้ที่ปิดได้ดีกว่า สองสาม เท่าเนี่ยนะครับเฮ้ยปรากฏว่าเงินเดือนเขาอะแพงกว่าไอ้ลูกน้องคนแรกที่เป็นพนักงานขายอะ สี่เท่าล่ะห้าเท่าล่ะอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแบบปิดการขายได้เก่งกว่าจริงแต่ว่าเงินเดือนแพงค่าคอมแพงมากนะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ความคุ้มค่าสุดท้ายเนี่ยที่เทียบกับยอดขายที่ได้มากับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นคุ้มค่าน้อยกว่าไอ้พนักงานขายที่เก่งน้อยกว่าก็ได้นะครับเออเนี่ยคือคือประเด็นที่ผมต้องการจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นภาพตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ย ถามว่า เวลาที่เราลงโฆษณา Google Ads นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจ่ายแพงเกินไปหรือเปล่าหรือเปล่านะ วันนี้เนี่ยผมก็เปิดหน้าจอให้ดูนะ แล้วก็จะพาใช้เครื่องมือแล้วก็วิธีง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปลองทำตามได้ง่ายๆนะ อันนี้เป็นแบบวิธี basic อันหนึ่งนะจริงๆมันมีหลายหลักการหลายเทคนิคที่เราสามารถไปปรับได้นะ อันนี้ผมเอามาหนึ่งเทคนิคนะครับ ให้เห็นภาพแล้วก็คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับอ่าอย่างแรกเนี่ยก็คือ basic มากเลยเนี่ย อย่างแรกเวลาเราจะลงโฆษณา Google Ads จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเขาเนี่ย เราก็ต้องสมัคร บัญชี Google Ads ก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็เข้า ads dot google dot com แล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail สมัครสมัครไปนะครับ เดี๋ยวนี้มีคูปองด้วยนะ มีคูปองแบบ หมื่นสองพัน บาท แล้วก็ สองหมื่น กว่า แล้วก็มี สามหมื่นห้าพัน ด้วยนะฮะอ่ะก็ตรงนั้นลองดูกันเองนะ ทีนี้พอเราเข้ามาในบัญชีนี้นะครับ เราก็เข้ามาในหน้าทำโฆษณาเนี่ย ก็ให้เอาเมาส์ชี้ตรงเครื่องมือตรงนี้ tools เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกตรง keyword planner แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะซื้อ keyword ไหนใช่ไหม ก็ให้เราอะ ลอง search ไปนะครับ อย่างเช่นว่า สมมติผมจะ search ว่า กำจัดปลวกนะครับ พอเรา search ว่ากำจัดปลวกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะโชว์สถิติของคำที่เป็นคำที่เราสนใจก็คือคำว่ากำจัดปลวก แล้วก็โชว์คำที่เป็นไอเดียอื่นๆนะที่น่าสนใจขึ้นมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเอ่อทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือราคา Top of Page Bid Low Range แล้วก็ Top of Page Bid High Range นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยหมายความว่าอะไรนะครับ คือแปลง่ายๆอย่างสั้นๆที่สุดเลยนะ ก็คือถ้าเราเนี่ยอยากติดหน้าแรกบน Google และอยู่อันดับต้นๆบนหน้าแรกนะครับ ก็คือ Top of Page อะบนหน้าแรกนะฮะ ราคาต่ำสุดที่เราสามารถจะจ่ายได้เนี่ย จะอยู่ประมาณย่านนี้ ก็คือ ยี่สิบสองจุดแปดสอง บาทสำหรับ keyword นี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ย่านสูงสุดของอันดับบนนะครับ ก็คือประมาณอันดับหนึ่งนั่นแหละ ก็คือเราต้องจ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทจุดหกสิบ สตางค์ อันนี้คือราคาที่ เขาเนี่ยเฉลี่ยจ่ายกันอยู่ณช่วงเวลาแถวๆนี้นะครับ ผ่านมาไม่นานนะครับเอ่อไอ้ตรงเนี้ยบอกนิดนึงนะครับว่า ไอ้ราคาที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันเป็นราคาที่เขาเก็บจากสถิติจริงที่คนอ่ะลงโฆษณากันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะไปลงโฆษณากับคู่แข่งที่ลงกันอยู่แล้ว หรือแม้แต่เราเคยลงอยู่แล้วก็ตามทีนะครับ หรือเราจะเป็นหน้าใหม่มาลงเนี่ย เราก็จะต้องอ้างอิงราคานี่แหละเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามราคาเนี่ย เราอาจจะทำได้ถูกกว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้หรือแพงกว่าก็ได้ แม้ว่าจะเป็นอันดับเดียวกันนะครับ คือความหมายคืออย่างตรงเนี้ย เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทใช่ไหมฮะ แปลว่าถ้าเราอ้างอิงราคานี้เลยอะถ้าเราบิดหนึ่งร้อยสิบหกบาทเนี่ยก็คือสูงกว่าใช่ไหม เราก็ควรจะอยู่อันดับหนึ่งแน่ๆใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าไอ้ราคาเนี้ยมัน มันอ้างอิงจากคู่แข่ง แล้วทีเนี้ย การที่คู่แข่งจ่ายถูกหรือแพงเนี่ย มันอยู่ที่คะแนนคุณภาพโฆษณาของเขาด้วยนะครับ คือนั่นมันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะแต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงคะแนนคุณภาพโฆษณาหรือว่า quality score นะ แต่ว่าให้เรา aware ไว้นิดนึงว่ามันมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เราจ่ายคลิกถูกลงด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยถ้าเราทำ quality score ได้ดีขึ้นอ่ะเราก็จะจ่ายถูกลงได้ประเด็นคือประมาณนี้นะครับเออดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการจะย้ำตรงนี้ก็คือไอ้ราคาที่มันโชว์อยู่ตรงนี้ยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรา bid เหนือกว่าตรงเนี้ยแล้วจะแสดงผล เหนือกว่าเขาแน่นอน และก็ไม่ใช่ว่าเรา bid ต่ำกว่าจะแสดงผลอันดับแย่กว่าเขาแน่นอนก็ไม่ใช่นะครับ เรา bid ต่ำกว่าอันดับอาจจะดีกว่าก็ได้เรา bid สูงกว่าอันดับอาจจะแย่กว่าหรือดีกว่าก็ได้นะครับอ่ะอันนี้มันเป็นมันมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ คือหลักๆเนี่ยอันดับโฆษณา มันมีสอง factor เนี่ยจำไว้เลยนะครับ ก็คือ ความป๋านะฮะความป๋าก็คือแบบ การที่เราประมูลราคาสูงหรือแพงในแต่ละคำนะครับ อันนี้คือความป๋า กับอีก factor หนึ่งคือความโปรนะครับ อันนี้เป็นหลักที่ผมคิดขึ้นมาให้จำง่ายนะ ความป๋าบวกกับความโปรนะครับ จริงๆคูณนะ ความป๋าคูณกับความโปร เออความโปรก็คือ quality score ถ้าเราทำทำคะแนนได้สูง เออเราก็จะอยู่อันดับดีกว่าจ่ายถูกกว่านะครับ อ่ะทีนี้ สิ่งที่ควรรู้อีกอย่างก็คือ เวลาที่เราทำ keyword planner เราหาข้อมูลเนี่ยนะครับไอ้เครื่องมือตัวเนี้ย ถ้าเราดูขวาบนตรงเนี้ยมันจะให้เราอะดู ช่วงเวลาย้อนหลังใช่ป่ะที่เราจะดูสถิตินะครับ ทีเนี้ย ไอ้ค่าตั้งต้นมันอะมันจะดูย้อนหลังไว้ที่ สิบสอง เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น last month ก็คือเราดูแค่เดือนที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยประเด็นก็คืออ่ะคุณลองดูนะ ถ้าเราลองดูไอ้ปริมาณการค้นหาเห็นไหมมันจะไม่เท่ากันนะ สมมติไอ้แปดพันหนึ่งร้อยเนี่ยเท่ากันใช่ป่ะแต่ไอ้หนึ่งพันกับไอ้สองพันสี่เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมมันไม่เท่ากันนะครับ แปลว่าไอ้สถิติตรงเนี้ย เราดูสถิติแต่ละช่วงเวลามันจะไม่เท่ากัน แปลว่าเวลาเราดู สิบสอง เดือนเนี่ย นี่คือปริมาณการค้นหาต่อเดือนนะนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะ ขึ้นลงได้ แต่ถ้าเราดู สิบสอง เดือนเนี่ย มันจะเฉลี่ย เป็นค่าเฉลี่ยว่า สิบสอง เดือนล่าสุดเนี่ย การค้นหาเฉลี่ยต่อ หนึ่ง เดือนน่ะ มีการค้นหากี่ครั้งสำหรับแต่ละคำนะครับ แต่เดี๋ยวคุณลองมาดูตรงตรงฝั่งราคานะครับ เนี่ยดูตรงฝั่งราคานะครับ เนี่ยผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วจะเห็นว่าราคามันไม่เปลี่ยนเลยเห็นปะ ต่อให้ผมเลือก all available อะไรก็ตามนะครับ last ยี่สิบสี่ month เลือกช่วงเวลาแค่ไหนก็ตามเนี่ย ราคาไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นราคาเนี่ยมัน มันไม่ได้ดูย้อนหลังตามช่วงเวลา มันดูไอ้ช่วงเร็วๆเนี่ยเมื่อไม่นานนี่แหละ เขาไม่ได้บอกตัวเลขมาแบบเป๊ะๆนะ แต่ว่ามันเป็นราคาที่อยู่ในย่านๆเนี้ย ซึ่งแปลว่ามันค่อนข้างอ้างอิงได้เวลาเราไปลงโฆษณาณปัจจุบันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อหลักๆเนี่ยก็คือตรงนี้แหละว่า เฮ้ย คุณลองดูว่าสมมติคุณอยากติดคำว่ากำจัดปลวกเนี่ย จริงๆแล้วเราควรจะจ่าย ยี่สิบสอง บาท หรือเราควรจะจ่าย หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ เออ เราควรจะจ่ายราคาไหน ถ้าเรา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเนี่ย เราอยู่อันดับหนึ่งแน่นอนใช่ไหมครับ อ่า เอ้ย โอกาสค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าเราจ่าย ยี่สิบสอง บาทเนี่ย เราก็จะอยู่ประมาณสักอันดับสี่นะครับ คือทีเนี้ยบางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย แล้วเราอยู่อันดับหนึ่งอะ แล้วเราย้ายมาอยู่อันดับสี่เทียบกันอะ ผลมันก็ต้องต่างกันแน่นอนสิ ถูกไหม คือถ้าอยู่อันดับหนึ่งเนี่ย ใครๆก็อยากจะคลิก ใครๆก็อยากจะเลือก เพราะมันอยู่ด้านบนกว่านะครับ อ่ะ สมมติผม search ว่า กำจัดปลวกเนี่ย นะครับ เนี่ย อันดับต้นๆน่ะ มันก็ได้เปรียบอยู่แล้วสิ แปลว่าเรายอมจ่ายแพงดีกว่าไหม หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หนึ่งร้อยสิบหก บาท เพื่อให้อยู่อันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ หรือเราจะยอมจ่ายถูกลงมาเหลือ ยี่สิบสอง บาท แล้วมาอยู่อันดับที่สี่ เฮ้ย แต่ถ้าคนคลิกไม่ถึงล่ะ เราก็เสียโอกาสในการขายสิ ใช่ไหมครับ คือไอ้ตรงเนี้ย จะว่าไปเนี่ยก็คุยกันยาวนิดนึง แต่ผมจะพยายามสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับ คือไอ้เรื่องเนี้ยเราอะต้อง balance ระหว่าง สองสาม อย่างนะครับ หนึ่งก็คือ ปัจจัยแรกเนี่ยที่ผมอยากให้พิจารณาก็คือว่า เวลาที่เราลงโฆษณาแบบนี้เราต้องดูสินค้าบริการตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเราคิดว่าสินค้าบริการเราอะมันเป็นของที่มันไม่ได้ตัดสินใจกันฉาบฉวยมากๆอะนะครับ คือลูกค้าเนี่ยประเภทแบบ ถูกกระตุ้นอารมณ์ปุ๊บซื้อปั๊บอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติซื้อตุ้มหูซื้อกำไลอันนึงไม่กี่ร้อยอย่างเงี้ย จะได้ feel นั้นน่ะใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเป็นสินค้าประเภทแบบมันมีผลกับชีวิตเยอะมูลค่ามันสูงนะครับ เราลองนึกดูว่าเวลาเราเป็นมุมลูกค้าเนี่ย เราอ่ะก็ต้องเลือกดูหลายเจ้าถูกป่ะ เออ เราก็ต้องเลือกดูหลายเจ้านิดนึงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการอยู่อันดับหนึ่งเนี่ย มันดีกว่าจริง มันมีคนคลิกเยอะกว่าจริง แต่มันไม่ใช่ว่าอันดับสองอันดับสามจะไม่มีคนคลิกนะครับ คือถ้าพูดให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นอ่ะ ก็อันดับสองอันดับสามอันดับสี่เนี่ย มันก็จะมีคนคลิกเหมือนกัน แต่ว่าอัตราการคลิกมันก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ คำว่าลดหลั่นเนี่ยผมพูดให้เป็นรูปธรรมเลยนะฮะ มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งชื่อว่า ซี ที อาร์ หรือว่า Click Through Rate หรืออัตราการคลิกนะครับ ก็คือสมมุติ โฆษณาแสดงผลขึ้นมาร้อยครั้งเนี่ย คนคลิกเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้เรียกว่า ซี ที อาร์ นะครับ เออ หรือว่า Click Through Rate คือถ้าเกิดอยู่อันดับหนึ่งอ่ะ ซี ที อาร์ มันก็จะสูงหน่อยใช่ไหมผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ตัวเลขคร่าวๆนะ สมมุติว่าอันดับหนึ่งอาจจะ ซี ที อาร์ สิบเปอร์ ซ็นต์ อันดับสองมันก็จะน้อยกว่าจริงไงแต่มันก็อาจจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสามก็อาจจะห้าอันดับสี่ก็อาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สิบ เจ็ด ห้า สี่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคือคือมันไม่ได้ถึงกับว่าเฮ้ยไอคนที่อยู่ข้างล่าง มันจะไม่ได้โชว์โฆษณาไม่มีคนคลิกเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเออมันก็จะมีคนคลิกเหมือนกันโดยเฉพาะของที่มันต้องเปรียบเทียบ แล้วก็มีผลต่อชีวิตเยอะแล้วต้องพิจารณานะครับ อ่าคนเนี่ยก็จะเลือกดูหลายๆเจ้านะอันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย คุณต้องลองสวมหมวกเป็นลูกค้าด้วยนะครับผมมาชอบทำการทดลองเนี้ยกับลูกศิษย์เวลามาเรียนในคลาสนะคือแบบ ผมเคย ลองทดลองอย่างนี้อ่ะผมเล่าให้ฟังนะคือสมมุติว่าผมอ่ะให้ทุกท่านนะลองหลับตานึกก่อนว่าเฮ้ยเราเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวเกาหลีกันแล้วผมก็ search ทัวร์เกาหลีนะครับผมก็ search ทัวร์เกาหลีปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ กรุงโซลแล้วกัน นะครับ เฮ้ยทำไมไม่มี ad เลยวะ <laughs> เอ่อ ทัวร์ ทัวร์โอซาก้าแล้วกันนะครับ อ่ะเนี่ย คือประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ ตอนที่ผม test เนี่ยนะครับผมก็ถามว่าเอ้ยสมมุติเราเห็นโฆษณาอยู่ สี่ห้า เจ้าเนี่ย ถ้าคุณเลือกคลิกได้อันเดียวนะโดยแบบถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้วนะคุณจะคลิกอันไหนนะครับคุณเชื่อไหมว่าคนนั่งเรียนในห้อง ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ย มันก็จะมี ส่วนหนึ่งคลิกอันดับหนึ่ง ส่วนหนึ่งคลิกอันดับสองส่วนหนึ่งคลิกอันดับสามส่วนหนึ่งคลิกอันดับสี่นะครับ เออถามว่าทำไมเพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสมมุติเราดูกำจัดปลวกอ่ะมันเหมือนจะเหมือนกันหมดใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงถ้าเราไปดูในรายละเอียดอ่ะมันจะมีบางอย่างไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าผมกลับไปทัวร์เมื่อกี้บางบางเจ้าก็อาจจะเขียนว่า เออราคาแค่ราคาเริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทนะครับ ทีเนี้ยบางคนก็แบบโอ้โห เก้าพัน บาทถูกเว้ยเฮ้ยน่าสนใจคลิกเข้าไปดูนะครับในขณะที่ลูกศิษย์บางคนที่ผมทดลองเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าโอ้โห เก้าพัน บาท จะเอาเราไปปล่อยหรือเปล่าเนี่ยจะได้กลับบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะแบบมันดูแบบถูกเกินไปหน่อยอะนะฮะเออเขาก็ไม่อยากแบบไปถูกเกินไปอะไรเงี้ยนะ ทีเนี้ยบางคนก็บอกว่าเอ้ยเขาไปคลิกที่อันดับสองดีกว่าเพราะว่ามันมีวันช้อปปิ้งอิสระหนึ่งวันเอ้ยเขาอยากไปช็อป บางคนก็ไปคลิกที่อันดับสามดีกว่าเพราะเขาบอกว่ามันเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับเด็กเล็กนะครับเออแบบเที่ยวสบายมี เอ่อมีห้องที่ดีให้เด็กได้พักผ่อนอะไรเงี้ยสมมตินะ คือประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ คนทำการตลาดแต่ละเจ้าอ่ะมันมีจุดแข็งไม่เหมือนกันมีคำโฆษณาไม่เหมือนกันแล้วสิ่งเหล่านั้นอ่ะเราก็ต้องสื่อเข้าไปใน ตัวโฆษณาของเรานะครับทีเนี้ยในมุมลูกค้าเนี่ยเขาก็เลือก จากปัจจัยพวกนี้เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าอยู่อันดับหนึ่งแล้วมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อมาถึงตรงนี้ก็คือ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่อันดับหนึ่งตลอดเวลานะครับ เราถึงจะแบบได้ยอดขายแบบดีที่สุดอะนะฮะ คือการที่เรามาอยู่อันดับสองอันดับสามเนี่ย ยอดขายเราอาจจะดีเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าเราได้กำไรมากขึ้นด้วยนะครับ ถามว่า เอ้ย ถ้าไม่อยู่อันดับหนึ่ง มาอยู่อันดับสองอันดับสามเนี่ย บางคนฟังถ้าตามผมทันนะ อาจจะบอกว่า เฮ้ย ถ้ากำไรดีขึ้นนะผมเข้าใจ เพราะมันจ่ายค่าคลิกถูกลงใช่ป่ะ จากจ่าย จากจ่ายสิบกว่าบาท เอ้ยร้อยกว่าบาทเนี่ย เป็นยี่สิบบาทเนี่ย อ่ะ อันนี้ผมเข้าใจ แต่ถ้าบอกว่า เอ้ย ยอดขายดีขึ้นได้ด้วยเหรอ การจ่ายถูกลงเนี่ย คือไอ้ ไอ้กำไรเนี่ยเข้าใจใช่ไหม มันจ่ายต่อคลิกถูกลง มันได้คลิกเข้ามา มากขึ้น ด้วยงบที่น้อยลง มันก็ต้องกำไรมากขึ้น เอ้ย แต่กำไร เอ้ย แต่ยอดขายเนี่ยมันได้ ดีกว่าได้ด้วยเหรอ นะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยจะลองคำนวณอะไรให้ดูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองคำนวณ อะไรให้ดูนะ อ่ะ สมมุติว่า เราอะ มีงบโฆษณา ต่อหนึ่งวันนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน บาท เอ่อ ผมซูมก่อน ขยายฟอนต์ก่อน อ่ะ เรามีงบโฆษณาต่อหนึ่งวันเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ คือเวลาเราลงโฆษณา Google เนี่ย เราต้องนั่งงบ ตั้งงบต่อวันเข้าไป เช่น หนึ่งพัน บาท ใช่ไหม แล้วพอมีคนคลิก มันก็สมมุติว่าคลิกละ สิบ บาท อ่ะ มันก็จะหักเงินเราไปจาก หนึ่งพัน เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ มีคนคลิกอีก สิบ บาทก็เหลือ เก้าร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย แล้วพอ คลิกไปมากๆ สมมุติว่าเงินวันนั้นหมดอ่ะ วันนั้นโฆษณาก็จะหยุดแสดงผล แล้ววันต่อไปก็จะค่อยโชว์ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า เพื่อไม่ให้เงินเราเกินงบเรามากเกินไปนะฮะ อ่า ดังนั้นเนี่ย สมมตินะ สมมติว่าผมอ่ะ จ่าย ผมเลือก เลือกประมูลที่อันดับสี่นะครับ ผมเลือกประมูลที่อันดับสี่เนี่ย ผมจ่ายค่าคลิก เอ่อ ยี่สิบบาท ต่อคลิกนะครับ ใช่ไหม อ่า ยี่ ยี่ อ่า เอาทวนๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่พอผมเลือกประมูลอันดับหนึ่งนะครับ ผมจ่ายค่าคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อคลิกนะครับ อ่ะ คุณลองดูนะ สมมุติว่าผมมามีงบวันละ หนึ่งพัน บาทใช่ป่ะ งบวันละ หนึ่งพัน บาท ถ้าผม ประมูล อ่า อันดับสี่แล้วจ่าย ยี่สิบบาทต่อคลิกเนี่ย วันหนึ่งผมจะได้กี่คลิกครับ ก็เอา หนึ่งพัน หาร ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวกันนะ อ่านี่ เอา หนึ่งพัน หาร ยี่สิบ ก็ได้ ห้าสิบ คลิก อ่า วันหนึ่งผมก็จะได้ ห้าสิบ คลิก อ่าทีนี้ส่วนอีกอันหนึ่งนะ ผมอะมีงบ หนึ่งพัน เหมือนกัน ทีเนี้ยผมอะต้องเสียวันละไอ้คลิกละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็กลายเป็นผมได้วันละกี่คลิกครับ ได้วันละแปดคลิก คุณเห็นยังเห็นหายนะยัง เห็นหายนะยังว่าเรามีคนเข้าเว็บที่เปรียบเสมือนหน้าร้านของเราอะวันละห้าสิบคน กับมีคนเข้าเว็บวันละแปดคนอะ ทั้งทั้งที่มันเป็นคนกลุ่มเดียวกันด้วยนะ คุณนึกออกปะเพราะมัน search keyword เดียวกันไง ก็คือคำว่ากำจัดปลวก ก็คือเขาอยากกำจัดปลวกเหมือนกันนะ แต่ไอคนกลุ่มเนี้ยถ้าเรา bid สี่บาทเนี่ยเขาจะเข้ามาหาเราได้วันหนึ่งเฉลี่ยห้าสิบคลิก แต่ถ้าเราไปพยายามบ้าพลังสู้อันดับหนึ่งอ่ะเขาจะเข้ามาหาเราได้วันหนึ่งแค่แปดคลิกนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยทำอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ สมมุติว่าเราคูณสามสิบวันนะครับ คูณสามสิบวัน แปลว่า ต่อหนึ่งเดือนน่ะ คนจะคลิก คนจะคลิกเอ่อทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คลิก เอ้ยใช่ป่าวะ ห้าสิบคูณสามสิบอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คลิกนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ คูณสามสิบวันเหมือนกัน นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่เป็นสองร้อยสี่สิบคลิกเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มทิ้งห่างหนีกันไปละนะครับมันเริ่มทิ้งห่างหนีกันไปละคือ ไอ้แบบเนี้ยได้สองร้อยสี่สิบคลิกทั้งเดือนเนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย คลิกนะครับทีเนี้ยผมลองตั้งขึ้นมาเป็นตุ๊กตานะสมมุติว่าผมให้ต่ำๆเลยคือคนเข้าร้านเราเข้าเว็บเราเนี่ย ทุกๆหนึ่งร้อยคนสมมุติว่าซื้อแค่หนึ่งคนก็พอนะครับซื้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อหนึ่งคนนะครับ อ่าซื้อหนึ่งคนนะแปลว่า อัตราการซื้อเนี่ย คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แปลว่า จะมีคนซื้อเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา หนึ่งพันห้าร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือมีคนซื้อสิบห้าบินนะครับ สมมุติว่าบินหนึ่งอ่ะ มันประมาณ หนึ่งหมื่น บาทละกันอันนี้ที่ผมถามลูกศิษย์กำจัดปลวกมาล่าสุดนะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแต่ละเจ้าราคาไม่เท่ากันสมมุติว่าหมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับแปลว่าก็จะได้ ยอดขายเท่าไหร่ฮะสิบห้าคูณ หนึ่งหมื่น ก็ได้ยอดขาย ขายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่าขายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ เป็นเคสล่างเนี่ย จะเป็นไงฮะ ก็คือเอา เดี๋ยวนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ มีสองร้อยสี่สิบคลิก สองร้อยสี่สิบคลิกเนี่ยทุกๆหนึ่งร้อยคลิกซื้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีคนซื้อ สองจุดสี่ บินนะครับ สองจุดสี่ บินเนี่ยคูณ หนึ่งหมื่น เท่ากัน อ่าได้ยอดขายเท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นสี่พัน บาทอ่ะคุณดูดิ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เห็นไหมเนี่ยแตกต่างไหม แตกต่างไหมคือจ่ายค่าโฆษณาวันละ หนึ่งพัน เท่ากันนะก็คืออะไรฮะเดือนนึงอะจ่ายค่าโฆษณา หนึ่งพัน ใช่ป่ะเดือนนึงก็คือเท่าไหร่ งบเนี่ยงบค่าโฆษณาหนึ่งเดือน เท่ากับเท่าไหร่ฮะ สามหมื่น บาท อันนี้ก็เท่าไหร่ก็ สามหมื่น นะครับ อ่ะนะคุณดูอ่ะ จ่าย สามหมื่น ขายได้แสนห้ากำไรถูกไหม ถ้านับเป็นศัพท์ทางการตลาดที่เขาเรียกว่า R O A S คือ Return on Ad Spend นะครับยอดขายเป็นกี่เท่าของค่าโฆษณาเนี่ยอันนี้ก็คือได้ประมาณห้าเท่าใช่ไหมฮะ ส่วนอันเนี้ยได้กี่เท่าเอ่ย อันนี้ขาดทุน <laughs> คือค่าโฆษณา สามหมื่น ขายได้ สองหมื่นสี่พัน เห็นปะไอ้เจ้าที่อยู่อันดับหนึ่งอ่ะกลายเป็นยอดขายน้อยกว่าและขาดทุนด้วยเจ้าที่อยู่อันดับสี่กลายเป็นยอดขายดีกว่าและกำไรด้วยนะครับอันนี้สมมุติว่า อัตราการซื้อคือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้เอาเอาประเด็นทีละเรื่องนะเอาทีละเรื่องนะย้ำนะ ตอนเนี้ยเราคุยกันประเด็นว่าเฮ้ย การที่เราประมูลอันดับแพงเกินไปเนี่ย เราแบบอยากโก้อยู่อันดับหนึ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปโดยเฉพาะในกรณีที่ งบต่อวันเราอะมันไม่ค่อยจะพออยู่แล้ว นึกภาพตามออกไหมคือแบบ สมมุติเลยนะ คุณตั้งงบเท่าไหร่ไม่รู้แหละวันละห้าร้อยวันละพันวันละสองพันวันละสองร้อยแล้วแต่นะครับ คุณลงโฆษณาไปสมมติครึ่งวันเข้ามาดูปุ๊บหมดครึ่งวันเข้ามาดูปุ๊บหมดแปลว่าอะไรแปลว่างบคุณไม่พอถูกปะเทียบกับ demand ที่มีทั้งหมดในตลาด กับ keyword ที่คุณซื้อถ้างบมันไม่พออยู่แล้วอะเราจะประมูลต่อคลิกแพงทำไมใช่ไหมครับในเมื่องบมันไม่พออยู่แล้วไงเราควรจะแบบจ่ายถูกๆลงมาเพื่อให้เราอะฮะได้ จำนวนคลิกที่มากขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้ลูกค้าเดินเข้าร้านมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสซื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอ่อแต่ว่าทีนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะบอกอุ๊ย R O A S ได้ห้าเท่าเองนะครับ มันก็ดูสำหรับบางคนนะอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนิดนึงนะฮะ คือขายเอ่อค่าโฆษณา สามหมื่น ขายได้แสนห้าสำหรับบางคนก็ happy แล้วนะแต่บางคนน่ะบอกว่าเฮ้ยมันดูมันยังดูเยอะไปครับอาจารย์เบิร์ต ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นเนี่ย มันก็มีอีกหลายวิธีใช่ป่ะอย่างเช่นว่าคุณก็ทำให้อัตราการซื้อ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้สิเออนึกออกไหม คือ ถามว่าจะทำได้ยังไง ประเด็นคืออย่างนี้คือถ้าเกิดว่าคนเข้ามาร้อยคนเท่าเดิม เราเปลี่ยนจากซื้อหนึ่งคนเป็นสองคนได้อะ แปลว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันถึงเป็นอย่างนั้นได้หนึ่งก็คือหน้าเว็บมันอะดีกว่าเดิมใช่ป่ะมันดูน่าเชื่อถือขึ้น reference ลูกค้ามันแน่นขึ้นเรา present ดีขึ้นเรามีโปรโมชั่นที่จูงใจมากขึ้นเราเขียนอะไรเรียบเรียงหน้าเว็บเราดีขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่า landing page เราอะมันดีขึ้นนะครับมันก็เลย ปิดการขายลูกค้าที่เข้ามาร้อยคนจากหนึ่งคนเป็นสองคนได้ถ้ามันทำได้แบบนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นสามสิบบินใช่ป่ะ สามสิบ บิลก็จะกลายเป็นขายได้ สามแสน นะครับ พอขายได้ สามแสน ปุ๊บจาก ROAS ห้า เท่าเป็น สิบ เท่า อืม ตามทันไหมเนี่ย เห็นไหม คืออันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าอัตราการซื้อเราเนี่ย เราอาจจะเพิ่มได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกถ้าถามว่าทำอะไรได้อีกอ่ะ อีกอันนึงก็คือเราเนี่ย เอ่อ นอกจากพัฒนา landing page แล้วเนี่ย ให้อัตราการซื้อดีขึ้นอ่ะ มันก็อยู่ที่กลุ่ม keyword เราด้วยนะครับ กลุ่ม keyword ที่เราซื้อกับ เอ่อ รายละเอียดอื่นๆนะว่าเราได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ ที่ดีกว่าเข้ามาได้ไหมนะครับ คือลองนึกดูว่าลูกค้าที่แบบยังงงๆอยู่ว่า เอ้ยกำจัดปลวกมันดีหรือไม่ดี สมมติคลิกมาหาเราอย่างเงี้ย จะต้องเปลี่ยนเจ้าดีไหมเนี่ย หรือไม่ต้องเปลี่ยนดี กับสมมติมีอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ มีลูกค้าอีกแบบที่เขาแบบ เฮ้ย ฉันต้องหาบริษัทกำจัดปลวกละ ด่วนที่สุดเลย ด่วนมาก ตอนนี้ปลวกขึ้นบ้านแล้วต้องการคนแก้ปัญหาด่วนมากอะไรเงี้ยสมมตินะ เออ คือถ้าไอ้คนหลังมันมีความเร่งด่วนมากกว่า มันก็จะตัดสินใจได้เร็วกว่าใช่ไหมฮะ การตัดสินใจได้เร็วกว่า ก็จะทำให้อัตราการซื้อมันสูงขึ้นอะไรเงี้ย ดังนั้นอ่ะมันอยู่ที่ intent ของ keyword ที่เราต้องเลือกได้ว่าเราจะซื้อ keyword แบบไหนนะครับ เนี่ยเริ่มลามไปเรื่องอื่นนะฮะ อ่ะโอเค แล้วนอกจากนั้นน่ะ นอกจากเราเพิ่มอัตราการซื้อแล้วเนี่ย เราก็สามารถ เพิ่มราคาต่อบิลของเราได้ไหมใช่ไหมครับ จากเราขายได้บิลละหมื่นน่ะ เราขายให้มากกว่าหมื่นได้ไหม ก็มีหลากหลายวิธีนะ คุณอาจจะแบบว่า มีแบบ เอ้ย ซื้อล่วงหน้าเลยสองปีนะครับ แล้วก็ให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย จากขายได้หมื่นเดียวโดยเฉลี่ยอาจจะขายได้หมื่นเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ เนี่ยก็เป็นเทคนิค แบบยกตัวอย่างเบื้องต้นนะฮะ ไอ้เทคนิค up sell cross sell พวกเนี้ย อันนี้มันมีหลากหลายนะ เออลองหาหาใน Google ถาม ChatGPT ก็ได้นะครับ ไอ้เทคนิคพวกนี้ อ่า ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับ ที่ผมอยากที่จะ ลองให้ทุกท่านเนี่ย เอ่อ ไป ลองปรับของตัวเองดูนะครับ คือเริ่มจากง่ายๆอย่างนี้ว่าไปใช้ Keyword Planner เช็ค keyword ที่คุณลงโฆษณาอยู่แล้ว หรือใครที่ยังไม่ลงโฆษณาลองดูก็ได้นะ แล้วคุณก็ลองดูว่างบตัวเองทุกวันนี้หมดอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าหมดอยู่แล้วเนี่ยแปลว่าคุณมี potential ละที่จะประหยัดค่าคลิกได้อีก ด้วยการปรับจูนค่า ad ลดลงมานะครับ อาจจะไม่จำเป็นว่าต้องลงมาถึงอันดับสี่นะ อาจจะลงมาแค่เอ่ออันดับห้าก็ได้ เอ้ยโทษ อันดับสามก็ได้ อันดับสองก็ได้นะครับ เอ่อถามว่าจะรู้ได้ไงอันดับสอง อันดับสาม bid เท่าไหร่ ผมบอกเลยนะวันนี้เราดูล่วงหน้ากันไม่ได้ นะครับ มัน มันต้องลองค่อยๆปรับเอา แล้วก็ดูว่าดูสักแบบห้านาทีสิบนาทีก็เห็นแล้วว่าอันดับเราย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับ คือแบบอย่างสมมุติตอนแรก หนึ่งร้อยสิบห้าอย่างเงี้ย เราลดมาเหลือเกินยี่สิบสองนิดๆเนี่ย มันควรจะประมาณอันดับสี่นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองอันดับสามอันดับสองใช่ปะก็ลองขยับขึ้นดูตามลำดับนะครับ แล้วก็เราดูสักห้านาทีสิบนาทีว่าอันดับเรามันย้ายไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้นะฮะ เอ่อ โอเค อันนี้ก็เป็น หลักคิดแล้วก็ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหานะครับ ที่เอามาแนะนำกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านที่ลงโฆษณา Google Ads เนี่ยจ่ายเงินได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ มันจะดีต่อทั้งอุตสาหกรรม ทางคู่แข่งคุณเองก็จะไม่ต้องบิดกันแพงเกินไป ตัวคุณเองก็ประหยัดได้กำไรมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ทำให้ยอดขายแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ย แล้วก็ลูกน้องเราอะไรเงี้ยนะ happy ขึ้นด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ